ข่าวด่วนครับทุกคน ครูบี้ ครูสอนโชว์สาวน้อยเพชรบ้านแพงจะไม่ทนนะครับออกมาเต้น cover ใช้แผ่นเสียงสาวส่ำน้อยคอยฮัก
ถ้าเด้ออ้ายแม่นผู้ใดละคู่ครอง
อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงครับ เรียกได้ว่าตอนนี้เอาอะไรมาต้านก็ไม่อยู่แล้วครับสำหรับสาวส่ำน้อยคอยฮัก ยิ่งท่อนที่ใช้คำว่า I love you ครับทุกคนเรียกได้ว่า เอฟ ซี แฟนคลับเนี่ยแห่กันเต้นแห่กัน cover กันทั่วบ้านทั่วเมืองนะครับ ล่าสุดครับทุกคนครูสอนโชว์อย่างครูบี้นะ ก็ออกสเต็ปครับทุกคนเต้นกันสุดเหวี่ยงกันเลยทีเดียวสำหรับเพลงนี้นะครับเรียกได้ว่าตอนนี้ครับทุกคนแฮชแท็กเนี่ยในตอตอนะตอนนี้อุ้มอิมคาดว่าน่าจะทะลุหลายล้านแล้วนะครับและยอดวิวตอนนี้ครับทุกคนของน้องอุ๋งอิงเพชรบ้านแพงเนี่ยหนึ่งล้านหกแสนแล้วนะครับปังมากมายจริงๆครับทุกคนแล้วก็วันนี้เดี๋ยวประมาณสองทุ่มหรือสองทุ่มครับทุกคนเดี๋ยวก็จะมีการอัปเดตนะครับมิวสิกวิดีโอยอดนิยมระดับโลกอีกนะทุกคนเดี๋ยวเรามารอดูกันว่าอุ๋งอิงเพชรบ้านแพงครับทุกคนจะไต่ขึ้นไปอยู่อันดับที่เท่าไหร่นะครับหลังจากที่น้องเนี่ยนะครับทุกคนคว้าอันดับที่สามสิบสี่มาครับสำหรับเมื่อวานนี้เรียกได้ว่าโอ้โหอุ้มอิ่มข่าวกระแสนะครับทุกคนพอทราบเรื่องนะก็รีบเอามารายงานข่าวให้กับพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี แฟนคลับได้รับทราบกันเลยครับทุกคนกับการติดอันดับโลกของน้องอุ๋งอิงเพชรบ้านแพงนั่นเองนะครับหลายคนก็มีการแชทมาถามอุ้มอิ่มข่าวกระแสนะทุกคนในเรื่องราวของการติดอันดับโลกเนาะอย่างที่บอกว่าการไต่ขึ้นไปอันดับโลกเนี่ยครับทุกคนไม่ใช่เรื่องง่ายกันเลยทีเดียวครับเพลงนั้นเนี่ยต้องแรงจริงนะครับกระแสเนี่ยต้องได้จริงครับทุกคนถึงจะขึ้นไปอันดับโลกได้นะครับอย่างที่ทุกคนทราบกันดีว่าเพลงไทยที่ขึ้นไปเนี่ยก็จะเป็นเพลงกระแสทั้งนั้นเลยนะไม่ว่าจะเป็นอย่างเช่น บุษบาอะไรอย่างเงี้ยครับทุกคนนะอันนี้ก็ขึ้นไปอันดับโลกเหมือนกันแล้วก็หลายๆเพลงครับทุกคนที่มียอดวิวที่พุ่งกระฉูดนะครับและวงการหมอลำเนี่ยครับทุกคนทำได้ขนาดนี้ไม่ธรรมดาแล้วครับอุ๋งอิงเพชรบ้านแพงถือว่าเป็นซอฟต์พาวเวอร์ตัวจริงนะครับที่ทำให้คนเนี่ยออกมา cover นะครับทุกคนให้คนเนี่ยออกมา react กันทั่วโลกกันเลยทีเดียวนะครับตอนนี้นะทุกคนหลายช่องทั่วโลกนะครับก็แห่มา react บางทีแบบมีช่องแปลกๆมีช่องที่ไม่เคย react นะครับเพลงของน้องอุ๋งอิงเพชรบ้านแพงเนี่ยก็มีนะครับการติดอันดับโลกครับทุกคนมีผลมากๆจริงๆนะครับทุกคนทำให้ เอฟ ซี แฟนคลับทั่วโลกเนี่ยหันมามองหันมาชมนะครับเพราะอะไรทุกคนเพราะว่ายูทูบเบอร์เอาจริงอย่างอิ่มข่าวกระแสแบบนี้เราก็อยากพูดถึงเราก็อยากได้ยอดวิวแหละพูดตามตรงนะครับเพราะฉะนั้นแล้วครับทุกคนยูทูบเบอร์ต่างประเทศเขาก็เช่นเดียวกันพอเห็นเพลงไหนที่มาแรงได้กระแสเขาก็ออกมา react นั่นก็คือมีการมาพูดถึงนั่นเองแล้วก็ ส่วนดีของยูทูบเบอร์ที่ออกมา react ในต่างประเทศครับทุกคนก็คือจะได้กระจายให้เพลงของน้องอุ๋งอิงเพชรบ้านแพงเนี่ยไปสู่สายตาคนในประเทศเขา นี่คือซอฟต์พาวเวอร์ตัวจริงนะครับทุกคน นอกเหนือจากครูบี้แล้วนะครับทุกคนที่ได้ออกมาเต้นออกสเต็ปแบบนี้แหละครับทุกคนยังมีคุณเต้ยเนาะจากเพจอีจันอย่างที่มิ่มข่าวกระแสได้มีการออกมาพูดถึงและเหล่าบรรดาอินฟลูเอนเซอร์นะครับพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี แฟนคลับเนี่ยเยอะแยะมากมายกันเลยทีเดียวครับทุกคนที่ใช้เพลงนะครับทุกคนสาวสำน้อยคอยฮักครับเต้นในแอปตอตอหรือว่าในแอปต่างๆนั่นเองครับทุกคนอย่างที่บอกว่าเพลงนี้เนี่ยติดกระแสครับทุกคนภายในไม่กี่ชั่วโมงกันเลยทีเดียวนะโอ้โห ปังมากๆเลยทีเดียวและตอนนี้นะครับเพลงของน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงก็ยังครองหนึ่งในมาแรงในหมวดหมู่ทั่วไปอยู่นั่นเองครับทุกคนอย่างที่บอกว่าอุ๋งอิ๋งนะครับ ทำให้โหนกระแสอึ้งเหมือนกันนะถ้าทุกคนถ้าทุกคนติดตามจริงๆอ่ะในหมวดหมู่ทั่วไปเนี่ยโหนกระแสจะครองแบบหลายวันมากๆแล้วเขาเนี่ยครับทุกคนก็จะครองกันแบบติดๆเลยเพราะว่าหนึ่งเลยเขามียอดดูเป็นล้านยอดวิวเป็นล้านนะทุกคนแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นมันเป็นการอ่าไลฟ์สดนะครับเป็นการแบบ stream live นะครับก็เลยทำให้รายการของพี่หนุ่มกรรชัยเนี่ยครับทุกคนก็คือไม่สามารถแบบอยู่ได้นานเพราะว่าคนไม่ได้ไปดูซ้ำกันครับแต่เพลงของน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเนี่ยตอนนี้นะครับคนทั่วโลกจับจ้องนะแล้วก็คนในประเทศไทยเนี่ยก็แห่กันพ่อพ่อแม่ เอฟ ซี แฟนคลับก็ช่วยกันดันนะครับจนทำให้เพลงน้องครับทุกคนติดกระแสแล้วก็ยังครองหนึ่งในมาแรงอยู่ครับทุกคนโอ้โหนะปังมากๆเลยทีเดียวนะครับในส่วนของหมวดหมู่เพลงอันนี้จริงๆเราไม่นับก็ได้เพราะว่าหนึ่งเลยหมวดหมู่ทั่วไปเนี่ยก็ถือว่าสุดของที่สุดแล้วนะครับการที่จะเอาเพลงหมอลำหรือว่าเพลงลำเพลินเนี่ยขึ้นไปอยู่อันดับที่หนึ่งนะครับของ YouTube Thailand เนี่ยก็ไม่ใช่เรื่องง่ายเลยทีเดียวครับทุกคนเพลงนั้นต้องได้กระแสจริงๆนะครับต้อง ฮิตติดชาร์ตจริงๆนะครับทุกคนนะ ในส่วนของวันนี้ครับลูกสาวอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงครับทุกคนก็เผยเอาไว้นะว่าตัวเองเนี่ยนะครับทุกคนในช่วงที่น้องเคยมีดราม่าเนาะเกี่ยวกับการร้องไห้บนเวทีใช่ไหมครับวันนี้น้องก็ได้มีการพูดผ่านช่องพ่อการชัยครับทุกคนเนาะบอกว่าที่น้องร้องไห้เนี่ยเพราะว่าน้องอ่าเหมือนกับว่า โกรธให้ตัวเองนะครับศูนย์ให้ตัวเองนั่นแหละครับทุกคนอารมณ์แบบนั้นก็คือว่าทำไมตัวเองเนี่ยถึงจำเนื้อไม่ได้ถึงเต้นไปกับแดนเซอร์ไม่ได้นะครับน้องก็เลยมีความแบบว่ากดดันแล้วก็มีความมีการแบบร้องไห้ออกมาเลยครับทุกคนนี่คือความแบบเด็กผู้หญิงคนหนึ่งอะครับทุกคนที่อายุสิบกว่าเนี่ยแล้วเขาไปอยู่ในดงของหมอลำอะนะครับเขาไปอยู่ในดงของหมอลำแล้วเขาแบบไปเจออะไรต่างๆเยอะแยะมากมายครับทุกคนเนาะไม่ว่าจะเป็นศิลปินรุ่นใหญ่พี่ๆแดนเซอร์ต่างๆและคือจับจูดอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงดังเปรี้ยงขึ้นมาเลยพอโจจับจูดมาปุ๊บเนี่ยครับทำให้น้องเนี่ยดังเปรี้ยงก็เลยเป็นความกดดันเนาะเวลาที่น้องจะเต้ยเพลงอะไรเนี่ยร้องเพลงอะไรเนี่ยก็เลยทำให้มีความแบบว่า เครียดนะกว่าคนอื่นเป็นพิเศษก็เลยทำให้น้องเนี่ยเผยความรู้สึกว่านั่นแหละคือเหตุผลที่น้องร้องไห้ออกมาในวันนั้นนะครับนั่นก็คือโกรธตัวเองไม่ได้โกรธให้ใครครับทุกคนแล้วมันมีความกดดันเราเข้าใจมากๆเลยอะความรู้สึกของอุ๋งอิ๋งอะครับทุกคนที่น้องเนี่ยมุ่งมั่นแล้วก็มุ่งมานะนะจนทำให้ตัวเองเนี่ยมาถึงทุกวันนี้นะครับตอนนี้ก็กลายเป็นศิลปินที่ไม่มีใครรู้จักไม่ไม่ไม่มีใครไม่รู้จักแล้วนะครับในประเทศไทยนะปังมากๆจริงๆแล้วก็ผลงานเพลงก็คือประจักษ์มากๆครับทุกคนแล้วก็ล่าสุดอาจารย์บิ๊กภูมิรินทร์ก็ดีใจแบบสุดๆครับทุกคนที่เพลงของลูกศิษย์เนี่ยนะได้มีการแบบว่าขึ้นไปแตะอันดับโลกครับทุกคนเนาะคนเบื้องหลังก็ภูมิใจแบบสุดๆแหละไม่ว่าจะเป็นพ่อโจเองนะครับหรือคนเบื้องหลังทีมงานถ่ายทำโปรดิวเซอร์เองครับทุกคนที่ทำเพลงนี้ออกมาอย่างที่บอกว่าเพลงนี้เนี่ยได้ชมน้องอุ๋งอิ๋งแบบจุกๆนะทุกคนนะวันนี้ก็เอาเรื่องราวของคนที่แห่ cover น้องนะครับเหล่าบรรดาอินฟลูเอนเซอร์หรือว่าครูบาอาจารย์ต่างๆที่ได้มีการใช้เพลงน้องเนี่ยมีการมาเต้นนะครับทุกคนแล้วก็ทำให้คนเนี่ย แห่ไปแบบว่านะครับเขาเรียกว่าอะไรแห่กันไปแบบฟังกันอีกครั้งหนึ่งอะนะครับทุกคนเนาะก็ขอส่งกำลังใจกันละกันนะครับไปให้ทางด้านอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนะครับก็ขอให้เพลงของน้องปังๆเปรี้ยงๆแบบนี้ตลอดไปนะครับ สำหรับคลิปนี้ครับทุกคนพรุ่งอ่าใกล้แล้วเนาะสำหรับ งานบุญบ้านน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงครับวันที่สองที่จะถึงนี้นะครับวันที่หนึ่งวันที่สองเนาะวันที่หนึ่งมีมหรสพ สาวน้อยเพชรบ้านแพงน้องเนี่ยนะครับทุกคนก็ได้มีการออกมานะครับเชิญชวนพ่อพ่อแม่ เอฟ ซี แฟนคลับครับทุกคนสำหรับใครที่ยังไม่ได้ซื้อบัตรนะครับหรือว่าร่วมทำบุญกับน้องก็สามารถทักไปได้เลยที่พ่อแม่อุ๋งอิ๋งแฟนเพจนะครับหรือใครที่กำลังจะเดินทางไปร่วมทำบุญกับน้องครับทุกคนก็ขอให้ทุกคนเนี่ย plan ดีๆแล้วก็เดินทางด้วยความปลอดภัยนะครับบางตอนนี้เหมือนกับว่าพ่อพ่อแม่แม่บางท่านเริ่มทำการเดินทางแล้วเพื่อที่จะไปบ้านลูกสาวเนาะวันนี้ก็ได้ดูคลิปจากช่องพ่อการชัยครับโอ้โหเยอะแยะมากมายกันเลยทีเดียวนะครับเนาะปังมากมายจริงๆนะครับสำหรับคลิปนี้ครับทุกคนฝากกดไลค์กดแชร์นะครับเป็นกำลังใจให้กับอุ้มอิ้มข่าวกระแสด้วยกันแล้วกันนะครับรักทุกคนครับแล้วก็เป็นกำลังใจให้กับครูบี้ด้วยนะครับ